แต่ฉันคือเป็นภรรยาฉันจะต้องปฏิบัติให้ดีที่สุดในที่สุดเมียของฟิรอูนได้เข้าสวรรค์พี่น้องที่รักของ กลับกัน เมียของนบีโนเมียของนบีลูตเข้านรกไสล่ะเป็นเมียเป็นเมียนบีแต่ไม่ได้โตอาตต่อนบีนี่ไงปัญหาพอนบีเล่งแบบนี้หาไปทางนู้นพอนบีเล่งแบบนู้นหามาทางนี้พอนบีสั่งให้ขึ้นเรือหาลงเรือพอนบีสั่งให้ลงเรือหาขึ้นเรือสุดท้ายเลยอิมรออาตูนูอิมรออาตูลูตอยู่ในนรกพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ไสล่ะพวกนี้หัวดื้อจากคำสั่งของอัลลอฮ์กลัวเขาที่ว่าว่าตามพัวนี่ไง สักกลัวเขาที่เซว่ากันพอได้พัวแล้วกลัวแรงเราที่เอาหนาตรงนี้แล้วพาให้เราเข้านรก แต่อาซียะกลัวไม่อยากกลัวพัวแต่กลัวคำสั่งของอัลลอฮ์อาซียะเมียฟิรอูนเข้าสวรรค์ สิ่งที่เราฝ่าฝืนได้อย่างเดียวก็คือการเรียน อ่ามันอย่างเรียนฟัดดูอีนนั้นถ้าสามีของเราสอนให้เราไม่ได้ไอ้นี่เราต้องบอกนะบัง บังเท้ากับบังซ้อนไม่ได้ก็บังจะต้องให้คนอื่นซ้อนเลยก็เหมือนกับเวลาเราไม่บายกันบังรักษาชั้นไม่ได้ก็บังต้องพาห้าโมเลย อ่าใช่ไหมกันบังทำโขดไม่ได้ก็บังต้องพาไปคลินิกเลยอ่านี่ไงกันบังปลูกข้าวเองไม่ได้ก็ต้องไปซื้อข้าวสารมาเลยอ่ากันบังซ้อนฟัดดูอินไม่ได้ก็บังต้องห้าคนมาซ้อนเลยนี่ไงมันเป็นฟัดดูเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำให้ภรรยาของเราไม่ได้ครอบครัวของเราไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องไปเชิญคนอื่นมาทำให้ พอเราทำไม่ได้ล่ะพี่น้องเราขึ้นเผาไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นมาขึ้นเลย กันบังขึ้นไม่ได้เพราะบังต้องทำหน้าที่ของฉันให้สมบูรณ์เพราะไม่งั้นเลยอัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนเพราะคนเราเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ในแต่ละแง่มุมที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดเอาไว้เลยพี่น้องครับ